ถ้า you เอาจิตใจของ you กลับมาอยู่กับปัจจุบันวันนี้นะ โดยที่ you ไม่ได้คิดถึงอนาคตหรืออดีตนะ you จะรู้สึกทันทีว่า you แม่งมีพลังที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองอีกเยอะเลยนะ วิธีคิดนะฮะแล้วก็บทเรียนในเรื่องราวของชีวิตเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย มันไม่มีทางลัดเลยครับ มันมีแต่วิธีที่เราจะต้องเรียนรู้ คลิปนี้เป็นแค่เพียงส่วนเดียวเท่านั้น สวัสดีครับ ผม Coach Jibb อติการหนุนภักดี ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ ในเชิงจิตวิทยาความรัก และพฤติกรรมความคิดของมนุษย์ และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัว สามารถสอบถามรายละเอียดกับทีมโค้ชของผมทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นภาพวิดีโอคอลนะฮะ ซึ่งผมได้พูดคุยกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งเขาโตในต่างประเทศนะครับ ผมก็เลยใช้ภาษาอังกฤษเยอะนิดนึง ก็เลยอยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบ ชีต้องการรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ตอนนี้เป็นโสด แล้วก็ชีจะเจออะไรบ้างในชีวิตในอนาคต มันเป็นส่วนเดียวเท่านั้นเองนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าสามารถจะสร้างประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านได้ เชิญชมเลยครับ แค่ยังมีจิตใจที่ห่วงใยกันอยู่ ก็ไม่ถือว่ามีอิสรภาพนะ เพราะความห่วงบางทีมันทรมานนะอยู่ ถูกปะคำว่าอิสรภาพแปลว่า you จะได้ all of the energy that belongs to you back and then you can use that energy to grow for yourself พอเข้าใจไหมถ้า you เอาจิตใจของ you กลับมาอยู่กับปัจจุบันวันนี้นะ โดยที่ you ไม่ได้คิดถึงอนาคตหรืออดีตนะ you จะรู้สึกทันทีว่า you แม่งมีพลังที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองอีกเยอะเลยนะ you ลองคิดเล่นๆนะ เรานั่งอยู่กับตัวเราเองเนี่ย แล้วแบบ เราแม่งเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่คิดถึงอะไรเลยเนี่ย เราทำอะไรได้บ้างวะ ถ้าเราไม่ต้องคิดแคร์เขา ถ้าเราไม่ได้คิดถึงในอดีต ถ้าเราไม่ต้องมานั่งว่าเราเคยผิดตรงไหน ถ้าเราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์มัน work ถ้าเราตัดความคิดนี้ออกไปหมดแล้วมานั่งอยู่กับตัวเองว่า เฮ้ย เราแม่งสามารถทำงานอะไรได้บ้าง รวยได้ขนาดไหน เราสามารถเก่งได้ในเลเวลไหนวะ เราควรจะหาความรู้เรื่องอะไรบ้าง เราจะจัดตารางเวลาเรายังไง เราจะกินอาหารคลีนพอเราเริ่มรู้สึก down หรือมีปัญหาอย่างเรื่องงานเป็นต้น จิ๊บก็เริ่มมาคิด จะอะไรก็ตาม กูไม่ได้สูบบุหรี่มา2อาทิตย์แล้วไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน I'm so proud แต่ถ้า you มี relationship you คงดูดต่อไปเรื่อยๆ เพราะเครียดชิบหายเลยคุยก็ไม่รู้เรื่องอายุ <laughs> คราวนี้มันก็ต้องมองว่าอะไรที่มันคือคุณค่ากับชีวิตของเราจริงๆ what worth จริงๆ you จำจิ๊บไว้นะเมื่อความทุกข์ความสุขแท้จริงแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณของฮอร์โมนในร่างกายที่ produce from the brain แค่นั้นเองไม่เกี่ยวกับโชคชะตา ไม่เกี่ยวกับสถานะ ไม่เกี่ยวเลย มันคือแค่ฮอร์โมนเว้ย คราวนี้ปัญหาคือเราจะมีปัญญาจัดการฮอร์โมนในร่างกายเราแบบไหน แต่มันเป็นเรื่องของบางทีเราอ่ะโดนหลอกด้วยความเชื่อทางสังคม ยกตัวอย่างเช่น คนที่ดีจะต้องมาจากบรรพบุรุษไงว่าห้ามนอกใจคนรักเลย ไอ้กรอบเนี้ยมันไปทำให้เราตัดสินว่าคนนี้เป็นคนดีคนนี้คนไม่ดี แต่จริง ๆ ถ้าไม่มีกรอบนี้ปุ๊บแล้ว you มองว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมันมีสาเหตุของมันอยู่ อาจจะไม่เกี่ยวกับเราเป็นปัญหาของเขา ความบกพร่องทางความคิดเขา หรืออุบัติเหตุพลาด แล้วตอนนี้เขากำลังรับกรรมกับไอ้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งมันก็มองได้อีกมุมหนึ่งมันจะทำให้ you เบาลงทันที ชีวิตเนี่ยเขาจะส่งบททดสอบมาให้ you ซึ่ง you หนีไม่ได้ จริง อันนี้เรื่องจริง คราวนี้วิธีคิดคือเราจะต้องคิดจัดการยังไงเมื่อบททดสอบมาถึง เราไม่ใช่เป็นผู้กำหนดบททดสอบ แต่เราเป็นผู้กำหนด reaction ของเรากับบททดสอบ you จะเลี่ยงยังไงก็ตาม เดี๋ยว you จะโดน <laughs> แล้วเดี๋ยวพอ you โดนปุ๊บมันจะเป็นตัววัดว่า you พัฒนาหรือยัง เราจะรู้ได้ว่าเราพัฒนาแล้วเกิดจากบททดสอบนะครับ นอกจากนั้นเราไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลย ถ้าไม่มีบททดสอบ you จะไม่มีทางรู้เลยว่า you พัฒนาจริงหรือเปล่า แล้วหน้าที่ของมนุษย์ในเชิงของจิตวิญญาณก่อนตาย you ต้องพัฒนา คราวนี้เราจะรู้ว่าเราพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อเราเจอบททดสอบแล้วเรา handle มัน well เท่านั้นด้วยความยินดีครับ ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ ความรักก็เช่นกัน ทางเดียวนะฮะที่จะทำให้ทุกอย่างมันเดินต่อไปได้ ทั้งที่มันยาก แต่มันจะสามารถไปได้ต่อ นั่นก็คือความรู้ ยิ่งรู้เยอะเท่าไหร่ มันจะสามารถไปต่อได้อย่างมีศักยภาพสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะมีความรัก ไม่ว่ามันจะยากยังไง แต่เราก็สามารถผ่านมันได้ ผมมีหลายคอร์สฮะที่รอทุกท่านอยู่สามารถเรียนได้ใน Facebook ในเว็บไซต์ เพียงติดต่อกับทีมโค้ชของผมทางไลน์นี้ แล้วความรักของท่านมันจะง่ายขึ้นมาทันทีครับ หรือใครที่ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะฮะ สามารถสอบถามคำถามเบื้องต้น เรายินดีที่จะตอบให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็แค่อยากจะบอกทุกท่านที่ follow ผมนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัญหาเรื่องหัวใจ เรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องกลัวฮะเพราะเรื่องผู้ชาย คุณต้องไว้ใจผม get ปะ